รัติการ ทำไมเรารู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน
นันทยา
แต่อาจจะ ไม่ใช่ก็ได้ นี่มันอะไรกัน รัติการ ท่านกล้ามาก ที่มันตบหน้าเรานันทยา ท่านไม่กลัวตายเลยไง
คนอย่างข้าเนี่ยจะกลัวตาย ข้าอยากจะรู้นะ ว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่นันทยา เธอก็คงไม่ได้ผิดอะไร กับหญิงสองใจ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดวาจาพล่อยๆท่านเดี๋ยวนี้ ถ้าท่านไม่รู้อะไรจริงอย่าพูดเลยจะดีกว่า เราทั้งสองคนก็เพิ่งจะรู้จักกันเอาเถอะ เราจะไม่ถือสาในคำพูดของท่าน แต่ถ้าท่านไม่มีธุระอะไร นอกประตูออกไป
เธอไล่ฉัน ก่อนที่เธอจะไล่ฉัน เธอมองหน้าฉันให้ชัดก่อนว่าฉันเป็นใครดูหน้าฉัน
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ไป
ฉันบอกให้ดูไง
จะไม่มองดูไป
ดูสิ
ฮะ เจ้าพี่ เจ้าพี่พระดอนเจ้าพี่จริงด้วย เจ้าพี่จริงใช่ไหมเพคะ เจ้าพี่พระดอน ถ้าหากว่าเจ้าพี่ยังไม่ตาย แล้วทำไมเจ้าพี่ ไม่กลับมาหาหม่อมฉันนันทยาแล้วเพคะ
นี่ไง ฉันกลับมาหาเธอแล้วนี่ไงนันทยา
หม่อมฉันไม่ได้ฝันไป เจ้าพี่
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะตอบแทนความรักฉัน ด้วยการที่เธอไปเป็นเมียของไอ้กฤษดา
เจ้าพี่
เธอทำแบบนี้ทำไม เธออธิบายมาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บอกฉันมาสิ
สุริโปรกอบเพคะ เจ้าพี่จะโกรธ หรือว่าจะเกลียดหม่อมฉันก็ได้ แต่ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน วันนั้นเจ้าพี่สัญญากับหม่อมฉันเอาไว้ ว่าจะกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยา แต่ว่าเจ้าพี่ก็ไม่กลับมา จนกระทั่งเจ้าพี่กฤษดา กลับมากราบทูลต่อเสด็จพ่อ ว่าเจ้าพี่พระดอนพลัดตกลงเหวลึก จนสิ้นพระชนม์ไป เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ยกนันทยาให้กับเจ้าพี่กฤษดา ซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ที่หม่อมฉันต้องยอมทนทุกอย่าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพคะ เพราะว่าตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันตั้งท้องได้3 เดือนแล้วเพคะเจ้าพี่
นันทยา
ข่าวดีที่หม่อมฉันจะบอกกับเจ้าพี่ คือตอนนั้นหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันตั้งท้องเพคะ
เธอตั้งท้อง
ตอนนี้กษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินศรีนุโร องค์จอมกษัตริย์น่ารังสรรค์ เขา คือสายเลือดของเราทั้งสองคน
นั่นน่ะสิ
เขาคือลูกของเจ้าพี่ไหมคะ
เป็นความจริงนะนันทยา
หม่อมฉันพูดจริงๆ
ข้าขอโทษนะนันทยา
หม่อมฉันดีใจ
และแล้วทั้งสองก็เข้าใจซึ่งกันและกัน
ที่เจ้าพี่ยังไม่ตาย กลับมาอยู่ด้วยกันนะเบคะ
มาแล้วครับ ราชบุตร
ไม่เคยได้เตรียมอะไรกับลูกเลย
ไอ้รัติการ
พี่เข้าใจนะนันทิยา
เจ้าพี่
เฮ้ย
นายรังสรรค์อย่าทำแบบนี้ลูก
มึงทำอะไรวะ
ลูกกำลังเข้าใจผิด
เสด็จแม่
แม่อธิบายได้ ฟังแม่ก่อนนะลูกนะ
ไอ้ราชครู ไอ้ราชครูกูดูแล้วขัดแล้วยิงกว่าสัตว์บัดซบ
ใจเย็นๆก่อนนะรังสรรค์
ใหญ่มึงช่างกล้าเข้ามาประกบจะไม่ให้มึงหลบ ออกลัว
เป็นอะไรบ้างไหมเบค่ะ
อย่าให้แม่มาหลงกงจัก
นายรังสรรค์
แล้วมาลืมรักดอกบัว
อย่าพูดแบบนี้กับแม่นะ
เสด็จแม่ทำอะไรอ่ะ
ฟังแม่อธิบายก่อน
ไอ้รัติการ
ลูกกำลังเข้าใจผิดนะ
มึงทำอะไร
รังสรรค์ ลูกจงหยุดฟังนะรังสรรค์อย่าหุนหัน โมโห
เสด็จแม่
อย่าคิดมาคน รำพอ เพราะเขาเป็นโลเป็นรัว
ไปปกป้องมันทำไม
แม่ ขอบอกให้จะรู้ ว่าเขา เป็นผู้มีคุณเขาเป็นผู้ดี มีหุ่นควรค่าทนเหนือหัว
องค์จอมกษัตริย์ภารดร
ฟังแม่อธิบายก่อนนะลูก
ไม่อยากจะย้อน อดีต
ลูกทำอะไรเขาไม่ได้นะ
เราเองไม่อยาก จะคิด
พี่
ว่าใครผิด ใครชั่ว
มันจะเป็นบาปนะลูก
ต่อไป
เสด็จแม่
รังสรรค์ จะครองถิ่น จะได้ เป็นชิ้น
ดีไปสิไหมคะ
โบชวง
แม่ขอนะลูกนะ
ไอ้รัติการ
นางสัน
นายสัน
มึงตบัดสัตย์ต่อคำพูด
ฟังแม่ก่อน
มึงบอกความจริงสิอนุวัฒน์ แล้วมึงยังกล้าขึ้นหาเสด็จแม่กู
ไม่ใช่
โทษของมึงคือความตาย
อย่านะลูกนะฟังแม่อธิบายก่อน
เสด็จแม่ถอยไป
นัทยา
ณ
ใจเย็นก่อนลูก
รังสรรค์ไม่ยอมฟังเหตุผล
นางรังสรรค์
อ้าว
จาก
อย่า
เฮ้
ผู้เป็นมารดา
ทำแบบนี้เลยลูก
เข้าไปเลยนัทยาเข้าไปก่อน
หนีไปสิไหมคะ
คิดว่าราชครูผู้นี้เป็นชู้กับพระมารดา
แม่บอกให้หยุดไง อย่านะลูกนะ
อ้า
ปล่อย
แม่บอกให้หยุดมันจะเป็น
ว
ปล่อยสิ
บาป
ไอ้รัติการ
ผู้เป็นมารดาพยายามห้าม
รังสรรค์ เราจะฆ่าเขาไม่ได้นะ
เสด็จพ่อกฤษ
แต่พระองค์นะ
ก่อน
ดา
ฟังแม่ก่อนลูก
รังสรรค์ไม่ยอมเชื่อ
ไอ้รัติการเป็นกบฏต่อแผ่นดิน
ต้องการจะเอาชีวิต ดูที่ว่าจะมีผลหรือไม่
กลับมานะรังสรรค์
เสด็จพ่อ
เอ้า
เราจะทำร้ายเขาไม่ได้นะ
นัทยาพ่อกฤษดา
อยู่ตลอดนะลูก
ช่วยด้ว
เลิกสารอยู่ไหนลูกไอ้รัติการเป็นกบฏ
ย ความวุ่นวายเกิดขึ้น
รังสรรค์
รังสรรค์
ภายในตินุโรอีกครั้งแล้ว
ไอ้รัติการ มึงไม่รอดหรอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูก
เอาเฮ้ย เอาแล้วความแข็งแรงเฮ้ย
รังสรรค์โอ้ โอ้ย
หยุดนะลูก
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเสียงปรบ